สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 39 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้ว โจหยวนของเราก็กำลัง กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอีกแล้ว <laughs> โดนบังคับให้รักษาพิษนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 39 ความสามารถ ในห้องหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณลานด้านหลังของบ้านแม่ทัพเว่ยเมื่อโจหยวนและคนอื่นๆมาถึงเว่ยชางหลานและเว่ยชิงชิงก็รออยู่ก่อนแล้วทั้งสองเดินเข้าไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อต้อนรับโจหยวนจากนั้นเว่ยชางหลานก็ถามด้วยรอยยิ้ม องค์ชาย วันนี้ท่านจะเริ่มการรักษาเลยใช่หรือไม่โจหยวนยิ้มและก็พยักหน้าโดยไม่รอช้าเขาเดินเข้าไปในบ้านและมาหยุดอยู่ตรงหน้าเตียงที่เว่ยปินนอนอยู่สีหน้าของเขาดูดีมากขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้แต่โจหยวนก็รู้ว่านั่นเป็นเพราะอาจารย์หญิงใช้กำลังกดพิษมารเอาไว้ในร่างของเว่ยปินเมื่อพิษปะทุขึ้นอีกครั้งมันก็จะพรากชีวิตของเขาไปในทันที โจหยวนเอื้อมมือไปหยิบถุงเฉียนคุนสีดำข้างเอวขึ้นมาก่อนที่เขาจะออกจากเมืองต้าโจโจชิงได้มอบถุงเฉียนคุนจากคลังสมบัติของราชวงศ์มอบให้กับโจหยวนแม้ว่ากระเป๋าจะไม่ดีมากมีแค่พื้นที่ขนาดเล็กๆเท่านั้นแต่ก็ยังสะดวกสบายมากขึ้นกว่าเดิม ขวดหลายขวดปรากฏขึ้นในมือของโจหยวนจากนั้นเขาก็หยิบจานขึ้นมาแล้วค่อยๆหยดของเหลวที่บรรจุอยู่ในขวดลงไปในจานอย่างระมัดระวังเพื่อเริ่มกระบวนการการปรับเปลี่ยนกลิ่นของของเหลวที่ออกมานั้นรุนแรงจนน่าตกใจเพียงแค่สูดดมเข้าไปก็รู้สึกเวียนหัวแล้วซึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าของเหลวเหล่านี้มีพิษอย่างรุนแรงมากเพียงใด แม้ว่าเว่ยชางหลานและเว่ยชิงชิงจะคาดการณ์ถึงสิ่งนี้เอาไว้ก่อนแล้วแต่การแสดงออกของพวกเขาก็ยังคงเปลี่ยนแปลงเว่ยชิงชิงกัดริมฝีปากสีแดงของนางและถามว่า องค์ชาย ท่านวางแผนจะทำอะไรโจหยวนยิ้มกว้าง พิษมานั้นมีอำนาจมากวิธีเดียวที่จะกำจัดพิษได้ก็คือต้องหาปรมาจารย์ด้านอัคราหยวนระดับ4เพื่อกำจัดพิษแต่ข้าเกรงว่าปรมาจารย์เช่นนั้น คงจะหายากมากในจักรวรรดิต้าโจ ดังนั้นข้าก็ต้องใช้วิธีอื่นเขาหยุดจนถึงณจุดนี้ก่อนจะพูดต่อ นั่นก็คือ พิษต้านพิษ ส่วนรายละเอียดนั้น พวกเจ้าสองคนจะทราบกันภายหลัง โปรดอย่าได้กังวลไปเลย ท่านแม่ทัพเว่ยข้ารู้ถึงผลที่ตามมาในเรื่องนี้ดี และข้าจะไม่เลือกวิธีที่โง่เขลาเช่นนั้นแน่ เสียงโจหยวนเฉยเมยขณะที่เขามองตรงไปที่เว่ยชางหลาน เว่ยชางหลานมองโจหยวนอย่างพินิจพิเคราะห์และพูดช้าๆ เนื่องจากองค์ชายมีความมั่นใจ ท่านก็ทำในสิ่งที่ท่านต้องทำเถิด หากองค์ชายสามารถรักษาลูกชายของข้าได้จริง ตระกูลเว่ยของข้าก็จะติดหนี้บุญคุณท่านแล้ว โจหยวนยิ้ม แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ยังคงปรุงยาพิษร้ายแรงต่อไป เมื่อเวลาผ่านไป ในที่สุดเขาก็หยุดเมื่อส่งกลิ่นอันร้ายแรงน่าสะพรึงกลัวสุดขีดออกมา เขาจับพู่กันหยัวรวมสวรรค์ออกจากข้างเอวของเขา แตะพู่กันลงบนยาพิษ หลังจากนั้น สีหน้าของเขาก็เริ่มจริงจังขณะที่เขาสูดลมหายใจเข้าลึก ก่อนที่พู่กันค่อยๆตวัดลง เยาเยายืนอยู่ด้านหลังโจหยวนเล็กน้อย หากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นางจะได้ช่วยได้ทันเวลา พู่กันป้ายยาพิษตกลงบนผิวของเว่ยปิน ส่งผลให้เกิดเสียงดังฝืด พร้อมกับการปรากฏตัวของเส้นสีดำ ข้อมือของโจหยวนบิดและหมุนไปมา ปลายพู่กันไม่เคยหยุดเหมือนน้ำไหล และเมฆที่เคลื่อนตัว ขณะที่จังหวะแล้วจังหวะเล่าปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว เว่ยชางหลานและเว่ยชิงชิงเริ่มขมวดคิ้ว ขณะจ้องมองไปที่อักขระที่โจหยวนได้วาด แม้ว่าพวกเขาจะไม่มีความรู้เชิงลึกในเกี่ยวกับอักขระหยวน แต่พวกเขาก็ยังบอกได้ว่าอักขระหยวนที่โจหยวนกำลังวาดอยู่นั้น เป็นอักขระหยวนระดับหนึ่ง ซึ่งอักขระหยวนระดับหนึ่งแทบจะไร้ประโยชน์ในการต่อสู้กับพิษมาร แม้ว่าใจของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความสงสัย แต่ก็ไม่ใช่เวลาที่ดีที่เขาจะพูดออกมา มันจะเป็นการรบกวนโจหยวนซะเปล่าๆดังนั้นทั้งสองจึงทำได้เพียงเฝ้าดูต่อไปอย่างเงียบๆ ความสนใจของโจหยวนอยู่ที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้น ไม่ได้สนใจสายตาของผู้อื่น หลังจากสำเร็จอักขระหยวนระดับหนึ่งแล้ว พู่กันของเขาก็ตกลงมาอีกครั้ง และอักขระหยวนระดับหนึ่งอีกอันก็เริ่มปรากฏขึ้น ชั่วโมงหนึ่งถัดมา โจหยวนได้วาดอักขระหยวนระดับหนึ่งทั้งหมด8อัน อักขระหยวนระดับหนึ่งทั้ง8นี้ ดูเหมือนว่าจะล้อมรอบจุดที่เหนือกระดูกก้นกบของเว่ยปิน3นิ้ว ดวงตาของเว่ยชางหลานเป็นประกาย เมื่อเขาค้นพบสิ่งนี้ในที่สุด อักขระหยวนระดับหนึ่งที่โจหยวนวาดไว้ มีลักษณะคล้ายกับการปิดล้อมของกองทัพ โดยปิดกั้นเส้นทางหลบหนีทั้งหมดของพิษร้ายที่ซ่อนอยู่บริเวณกระดูกสันหลังของเว่ยปินอย่างแน่นหนา โจหยวนถอนหายใจ หน้าผากของเขามีเหงื่อออกเล็กน้อย จากการวาดอักขระหยวนระดับหนึ่งไป8ครั้งติดต่อกัน เขาหลับตาลง พักเล็กน้อย ก่อนจะเริ่มต้นใหม่ขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้สีหน้าของเขาดูจริงจังมากขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ อักขระที่เขากำลังวาดก็คืออักขระหยวนกัดกร่อนพิษพันชนิดระดับ2ที่เขาได้เพิ่งเรียนรู้ นอกจากนี้มันยังสำคัญมากในการรับมือกับพิษมารอีกด้วย โจหยวนรวบรวมสมาธิชั่วขณะหนึ่ง ก่อนที่พู่กันของเขาจะวาดลงมาอย่างกระทันหัน จิตวิญญาณของเขาสั่นไหวในระหว่างคิ้ว ราวกับว่ามันผสมผสานเข้ากับพู่กันหยวนรวมสวรรค์ในมือ รอยเส้นสีดำสนิทปรากฏขึ้นทีละเส้นประสาทสัมผัสประสานกันอย่างลงตัวต่อจากนั้นเว่ยชางหลานและเว่ยชิงชิงก็เฝ้าดูด้วยความประหลาดใจเมื่ออักขระยนต์ที่ซับซ้อนและลึกลับปรากฏขึ้นอย่างช้าๆอักขระยนต์ระดับสองเว่ยชางหลานและเว่ยชิงชิงสบตากันทั้งคู่สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่เกี่ยวกับอักขระยนต์ระดับสองนี้ในที่สุดปลายพู่กันของโจหยวนก็หยุดลงและเขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกราวกับว่าภาระอันหนักอึ้งได้ถูกยกออกจากไหล่ของเขาขณะที่เขามองดูอัครายนที่สร้างเสร็จแล้วอัครายนกัดกร่อนพิษพันชนิดได้เสร็จสมบูรณ์แล้วขั้นตอนที่สำคัญที่สุดมาถึงแล้ว หัวใจของเว่ยชางหลางและเว่ยชิงชิงสั่นคลอนเมื่อได้ยินคำพูดต่อไปของโจหยวนพู่กันหยวนรวมสวรรค์ในมือโจหยวนแตะลงเบาๆบนอัครายนระดับหนึ่งด้านในสุดแสงอ่อนๆปรากฏขึ้นในทันทีจากพู่กันนั้นขณะที่มันเริ่มดิ้นอย่างช้าๆเหมือนงูที่กำลังส่งเสียง เมื่ออัครายนระดับหนึ่งบิดเบี้ยวไปมาเว่ยปินก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดทุกคนต่างมองด้วยความสยดสยองเมื่อผิวหนังบริเวณกระดูกสันหลังของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำราวกับหลุมดำรอยดำเริ่มแพร่กระจายเหมือนกับหมึกพุ่งตรงไปยังอัครายนระดับหนึ่งที่อยู่โดยรอบเมื่อพิษมารพุ่งเข้ามาในทิศทางอย่างดุร้ายอัครายนระดับหนึ่งก็แตกกระจายในทันทีราวกับกองพันทั้งหมดได้กลายเป็นควันส่งผลให้พิษมารพุ่งเข้าโจมตีอัครายนระดับหนึ่งที่ล้อมกรอบเอาไว้อัครายนระดับหนึ่งทั้งหมดได้เปิดใช้งานเมื่อมันหมุนพิษมารก็จะถูกหั่นเป็นชิ้นๆเศษของพิษในแต่ละชิ้นจะทำให้ผิวของเว่ยปินกลายเป็นสีดำซึ่งเป็นภาพที่น่าสยดสยองยิ่งนักการแสดงออกของโจหยวนไม่เปลี่ยนแปลงในขณะที่พู่กันหยวนรวมสวรรค์ตวัดไปอีกครั้งชิ้นส่วนหนึ่งของพิษมารที่แยกออกจากกันก็พุ่งออกมาจากวงล้อมและมาถึงด้านหน้าของอัคราหยวนกัดกร่อนพิษพันชนิด อัคราหยวนกัดกร่อนพิษพันชนิดที่มีพิษร้ายแรงเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อพิษทั้งสองชนิดปะทะกันมันก็เหมือนกับการพบกันของเสือที่ดุร้ายสองตัวไม่มีคำพูดใดๆการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นในทันที พิษมารกลายเป็นหมอกสีดำขณะที่มันพุ่งเข้าไปหาอัคราหยวนกัดกร่อนพิษพันชนิดอัคราดูเหมือนจะตอบสนองอย่างไม่เกรงกลัวอัคราบิดตัวเหมือนกับปากยักษ์มันปล่อยให้พิษมารไหลเข้าไปและกลืนกินจนหมดหลังจากกลืนพิษมารอัคราก็หมุนวนอย่างช้าๆมีแสงสีดำประหลาดส่องประกายบนอัคราไม่กี่วินาทีต่อมาแสงก็หรี่ลงเมื่อสังเกตก็จะเห็นว่าหมอกพิษดำนี้ลอยขึ้นจากผิวหนังของเว่ยปิน หมอกพิษเส้นเล็กนี้ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งฟุ้งกระจายเว่ยชางหลานและเว่ยชิงชิงอดไม่ได้จะเปล่งประกายไปด้วยความยินดีเมื่อเห็นหมอกพิษนี้ซึ่งพวกเขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีหมอกนี้ก็คือพิษมารนั่นเอง กล่าวอีกนัยหนึ่งพิษมารในร่างของเว่ยปิงได้รับการทำให้เป็นกลางแล้ว มันยังไม่เสร็จหรอก นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น โจหยวนเตือนพวกเขาเพราะชิ้นส่วนพิษมารอีกชิ้นพุ่งเข้าไปที่อัคราหยวนกัดกร่อนพิษพันชนิดดวงตาเว่ยชางหลางเป็นประกายและอดไม่ได้จะกล่าวชื่นชมออกมาดังๆ ช่างน่าประทับใจ ช่างน่าประทับใจจริงๆเว่ยชิงชิงรู้สึกสับสนเล็กน้อย อัคราหยวนระดับ2ของเขาสามารถกำจัดพิษมารได้อย่างไร ดวงตาของเว่ยชางหลางเต็มไปด้วยความชื่นชมขณะที่เขาอธิบาย นั่นคือส่วนหนึ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับวิธีการขององค์ชาย มันคล้ายกับกลยุทธ์ในสงคราม ขั้นตอนแรกอัคราหยวนระดับหนึ่งทำหน้าที่เป็นเหยื่อล่อโดยหลอกล่อพิษมารให้ออกมา ต่อมาอัคราหยวนระดับหนึ่งจำนวน7แห่งก็แยกพิษมารออกจากกันทำให้มันอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะส่งชิ้นส่วนในแต่ละชิ้นไปยังอัคราหยวนระดับ2ที่รออยู่ อัคราหยวนระดับ2ซึ่งมีพิษอันทรงพลังพิษต้านพิษพิษเพื่อทำลายพิษพิษมารแต่ละส่วนที่แยกออกมาก็จะถูกกำจัดอย่างหมดจด หากยังเป็นเยี่ยงนี้ต่อไปพิษมารในร่างของเว่ยปินก็จะถูกกำจัดออกโดยสมบูรณ์ น่าทึ่ง น่าทึ่งจริงๆเลย เว่ยชางหลานจ้องมองโจหยวนราวกับว่าเขาเป็นสมบัติล้ำค่าไปแล้ววิธีการของโจหยวนอาจดูไม่ทรงพลังเท่ากับตอนที่ปรมาจารย์หญิงแสดงอัคราโยระดับ3แต่ด้วยวิธีการทำงานเป็นทีมของอัคราโยระดับ1จำนวนมากและอัคราโยระดับ2พิษมารก็เป็นเพียงแค่ตัวละครที่ไล่ล้ำอยู่บนฝ่ามือของโจหยวนเท่านั้น แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญในขั้นเส้นทางสวรรค์อย่างเว่ยชางหลางก็ยังรู้สึกทึ่งกับความเชี่ยวชาญและความชำนาญของอัคราหยวนนี้ ทางด้านเว่ยชิงชิงก็ตกตะลึงเช่นเดียวกันเมื่อได้ยินคำอธิบายของบิดาของนางเห็นได้ชัดว่านางไม่คิดว่าโจหยวนจะทำได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าน้องชายของข้าจะรอดตายแล้วเว่ยชิงชิงรู้สึกตื้นตันใจจนแทบคลั่งฟันขาวของนางกัดริมฝีปากสีแดงของนางขณะที่ดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงเล็กน้อยความงดงามอันน่าประหลาดใจปรากฏชัดในดวงตาขณะที่นางเงยหน้ามองไปยังเตียงที่ชายหนุ่มรูปงามนั่งอยู่ตรงนั้น ควันสีดำลอยฟุ้งพร้อมกลิ่นเหม็นอันน่ารังเกียจออกมาอย่างต่อเนื่องแต่ผู้คนในห้องไม่ได้แสดงความรังเกียจต่อกลิ่นอันน่าขยะแขยงนี้เลยมีเพียงความสุขปรากฏบนใบหน้าของพวกเขานั่นเพราะว่าหมายความว่าพิษมารกำลังถูกกำจัดออกมามากขึ้นเรื่อยๆดวงตาเว่ยชางหลานเต็มไปด้วยอารมณ์ขณะที่เขาจ้องมองไปที่บริเวณเอวของเว่ยปินซึ่งรอยดำสนิทได้ลดลงไปมากแล้วโดยที่สีดำในก่อนหน้านี้ไม่เข้มเท่าในก่อนหน้า ข้างๆเว่ยชิงชิงก็กำหมัดแน่นเป็นเรื่องยากสำหรับนางที่จะควบคุมอารมณ์ที่ล้นทะลักออกมาได้แม้ว่าทั้งคู่จะรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็ไม่ได้ส่งเสียงใดๆที่จะรบกวนโจหยวนโจหยวนมีสีหน้าเคร่งขรึมในขณะที่เหงื่อไหลโชกไปทั่วหน้าผากของเขา พู่กันหยวนรวมสวรรค์ในมือของเขายังคงวาดไปยังส่วนต่างๆของพิษมารตอนนี้พิษมารในส่วนต่างๆก็ทยอยถูกทำลายไปแล้วดังนั้นโจหยวนจึงต้องรักษาการจัดรูปแบบนี้เอาไว้หากไม่ทำเช่นนั้นการล้อมและดึงพิษมารออกมาอีกครั้งก็จะยากมากขึ้นหากปล่อยให้มันแตกตัว แสงสว่างกระพริบวูบวาบในคิ้วของโจหยวนเป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของเขากำลังถูกใช้ไปถึงขีดจำกัด อุลตร้าแมนวะ การควบคุมรูปแบบอักขระหยวนระดับ1จำนวน8อันและอักขระหยวนระดับ2อีก1อันนั้นค่อนข้างกินพลังแม้แต่สำหรับคนอย่างโจหยวนที่มีพลังจิตวิญญาณอยู่ในสภาวะลวงตาขั้นกลางสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คืออดทนเท่านั้นเหงื่อหยดลงมาจากหน้าผากท่วมมาที่ดวงตาทำให้เกิดอาการเจ็บแสบทันใดนั้นกลิ่นหอมอ่อนๆก็ลอยมามีมืออันงดงามยื่นผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดเหงื่อบนศีรษะของโจหยวนดวงตาของโจหยวนหันไปก็รู้สึกตกใจเล็กน้อยเมื่อพบว่าเจ้าของผ้าเช็ดหน้าก็คือเว่ยชิงชิงเมื่อสัมผัสได้ถึงการจ้องมองของโจหยวนเว่ยชิงชิงก็เม้มริมฝีปากด้วยรอยยิ้มโจหยวนพยักหน้าแสดงถึงความขอบคุณก่อนจะหันความสนใจกลับไปที่อัคราหยวนอีกครั้งเวลาผ่านไปอย่างช้าๆและแล้วเที่ยงคืนก็มาถึงโดยไม่รู้ตัว เหลือเพียงจุดสีดำสนิทของพิษมารประมาณครึ่งกำปั้นที่กระดูกสันหลังส่วนกลางของเว่ยปินแต่พิษดังกล่าวเข้มข้นน้อยลงแล้วจากลักษณะที่ปรากฏดูเหมือนว่าฤทธิ์จะหมดไปอย่างสมบูรณ์ทว่าในขณะที่ทุกคนกำลังทอดถอนหายใจด้วยความโล่งอกก้อนพิษมารกลับบิดตัวไปมาอย่างกระทันหันและแตกออกไปพุ่งไปในทุกทิศทางราวกับว่ามันกำลังบ้าคลั่ง ไม่นะ พิษมารมันต้องการหลบหนี มันตั้งใจจะซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกภายในร่างของปิ่นน้อย การแสดงออกของเว่ยชางหลางเปลี่ยนไปพิษมารนั้นสร้างปัญหาจริงๆมันเริ่มมองหาที่ซ่อนทันทีที่สัมผัสได้ว่าชีวิตของมันกำลังถูกคุกคามและจะเป็นอันตรายมากหากปล่อยให้มันซ่อนตัวได้อีกครั้งโจหยวนกล่าวอย่างใจเย็น พวกท่านผ่อนคลายเถอะ มันหนีไปไหนไม่รอดหรอกหลังจากนั้นด้วยการใช้พู่กันหยวนรวมสวรรค์ตวัดเพียงครั้งเดียวชั้นอัคราหยวนก็เริ่มขยายตัวขึ้นอย่างกระทันหันตัดเส้นทางหลบหนีทั้งหมดในเวลาเดียวกันอัคราหยวนกัดกร่อนพิษพันชนิดซึ่งเดิมอยู่ภายนอกวงล้อมก็เข้ามาและเริ่มโจมตีตอบโต้ ก้อนพิษปีศาจนั้นกระจายไปในทุกทิศทางแต่ก็ไร้ประโยชน์ในที่สุดทุกก้อนก็ถูกอัคราหยวนกัดกร่อนพิษพันชนิดกลืนกินเข้าไปกลายเป็นควันสีดำลอยขึ้นไปในอากาศหลังผ่านไปหลายสิบนาทีพิษมารชิ้นสุดท้ายก็ถูกกำจัดออกไป โจหยวนหายใจออกแรงๆราวกับว่าได้ยกภาระอันหนักอึ้งออกจากบ่าของเขาขณะที่เขากำลังจะยืนขึ้นคลื่นแห่งความเวียนหัวก็ซัดเข้าไปที่ศีรษะของเขาทำให้เขาเซถอยหลังไป ฟึบ ร่างกายของเขาไม่ได้ล้มลงกับพื้นแต่กลับชนเข้ากับสิ่งที่มีกลิ่นหอมอบอุ่นและนุ่มนวลสิ่งนี้ทำให้เขาตกตะลึงดวงตาของเขาหันไปอย่างรวดเร็วแต่ก็ได้เห็นสัตว์อสูรกำลังขู่เขาอยู่ตรงหน้า ทุนทุนกำลังคำรามใส่เขาเขาเงยหน้าขึ้นไปมองก็พบว่ามีดวงตาอันห่างเหินของเยาเยาจ้องมองเขาอยู่ริมฝีปากสีแดงของเยาเยาแยกออกเล็กน้อยขณะที่นางกล่าวว่า ถ้าเจ้าไม่รีบลุกขึ้น ข้าจะให้ทุนทุนกลืนเจ้าลงไปทั้งตัว ทุนทุนยิ้มและโชว์ฟันให้โจหยวนเห็นโจหยวนยืดตัวขึ้นในทันทียืนขึ้นในขณะที่แอบสาปแช่งสัตว์ร้ายตัวน้อยในใจของเขาเนื้อสัตว์อสูรหยวนทั้งหมดที่เขาเคยให้กินนั้นช่างสูญเปล่าจริงๆโจหยวนนวดหน้าผากของเขาขณะที่เขายิ้มให้กับเว่ยชางหลานและเว่ยชิงชิงที่ยังคงเงียบอยู่ แม่ทัพเว่ย ข้าบังเอิญไม่ทำให้ตนเองต้องอับอายและจัดการจนสำเร็จลุล่วงได้แล้วเว่ยชิงชิงเป็นคนแรกที่ฟื้นสตินางรีบวิ่งเข้าไปกอดเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ในที่สุดลูกชายคนเดียวของตระกูลเว่ยก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วมืออันสั่นเทิมของเว่ยชางหลางเช็ดที่ดวงตาของเขาก่อนที่เขาจะหันไปทางโจหยวนและโค้งคำนับอย่างลึกซึ้งโจหยวนรีบดึงแม่ทัพขึ้นพร้อมกับกล่าวว่า ท่านแม่ทัพเว่ยได้โปรดลุกขึ้นเถิดข้าไม่อาจยอมรับท่าทางอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้หรอก องค์ชาย ข้าไม่มีอะไรจะพูดมากนัก ครอบครัวของข้าจะจดจำหนี้นี้เอาไว้เสียงของเว่ยชางหลานแผ่วเบาลงเล็กน้อยข้างๆลู่เทียซานซึ่งร่างกายตึงเครียดไปหมดในขณะที่เขามองเว่ยชางหลานตั้งแต่ต้นจนจบถอนหายใจด้วยความโล่งอกโชคดีที่องค์ชายประสบความสำเร็จโจหยวนยิ้มและกล่าวว่า พวกเราแต่ละคนล้วนทำในสิ่งที่ต้องทำเพื่อสิ่งที่พวกเราต้องการเว่ยชางหลานโบกมือสาวใช้คนหนึ่งนำกล่องหยกเล็กๆมาให้เขารับกล่องนั้นเอาไว้แล้วส่งให้โจหยวนด้วยตนเอง หินกลืนหยวนอยู่ข้างในนี้ความตื่นเต้นเกิดขึ้นในใจของโจหยวนเมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้เขารับกล่องหยกขนาดเล็กอย่างระมัดระวังและเปิดมันออกมีหินสีเหลืองขนาดเท่าฝ่ามือวางอยู่ภายในมีรูสองรูบนหินรูใหญ่และรูเล็กแรงดูดแผ่กระจายจากรูเล็กดูดซับพลังหยวนที่อยู่โดยรอบขณะที่พลังหยวนไหลออกมาจากรูใหญ่เขาสัมผัสได้ว่าพลังหยวนที่ออกมาจากรูใหญ่นั้นบริสุทธิ์กว่าปกติความสุขปรากฏชัดในดวงตาของโจหยวนขณะที่เขาเก็บกล่องเอาไว้ในถุงเฉียนคุนในที่สุดหินกลืนหยวนก็เป็นของเขาแล้วตอนนี้เขาเพียงแค่ต้องได้รับวิญญาณสัตว์อสูรหยวนประเภทงูใหญ่ระดับ4ก็จะรวบรวมส่วนผสมทั้งหมดสำหรับเขาที่จะเรียนรู้เคล็ดมังกรบรรพบุรุษขั้นแรกได้ เว่ยชางหลางกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่า องค์ชาย ข้าจะขอหารือกับองค์ชายโดยละเอียดเกี่ยวกับซากปรักหักพังในทาราทมินในภายหลัง ท่านไม่ต้องกังวล เนื่องจากข้าตกลงตามเงื่อนไขของท่านไปแล้ว ข้าจะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้เพื่อช่วยท่าน ถ้าอย่างนั้นข้าต้องขอขอบคุณแม่ทัพเว่ยโจหยวนรู้สึกยินดีด้วยคำสัญญาของเว่ยชางหลานนี้ ตอนนี้เขาจึงได้รับหลักประกันบางอย่างในการแย่งชิงซากปรักหักพังแล้ว กลุ่มแม่ทัพเว่ยเป็นหนึ่งในสองมหาอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในพื้นที่นี้ โจหยวนและคนอื่นๆเข้าใจว่าขณะนี้ครอบครัวเว่ยกำลังอยู่ในอาการดีใจ จึงไม่ได้รบกวนต่ออีก ดังนั้นพวกเขาจึงกล่าวคำอำลาและเดินจากไป อะไรนะ โจหยวนรักษาเว่ยปินได้งั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไง ในจวนแห่งหนึ่ง ฉีหาวลุกขึ้นอย่างกระทันหันใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ ข้างๆฉีหลิงก็มีท่าทีตกใจเช่นเดียวกัน เว่ยถิงยิ้มขมขื่นขณะพยักหน้า แม้ว่านางจะรู้สึกว่ามันไม่น่าเชื่อ แต่นั่นก็เป็นความจริง ใบหน้าฉีหาวขาวซีดด้วยความโกรธ มีเสียงดังก้องออกมาจากกำปั้นที่กำแน่นของเขา ขณะที่เขาพูดด้วยเสียงต่ำพร่า โจหยวน เจ้ากล้าทำลายแผนของข้า เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ความพยายามตลอดทั้งปีที่เขาลงทุนในมณฑลช้างหลางก็สูญเปล่า ดวงตาฉีหาวเปลี่ยนเป็นมืดมนราวกับพายุขณะที่เขากล่าวว่า หากโจหยวนรักษาเว่ยปินได้จริง เมื่อพิจารณาจากลักษณะของเว่ยช้างหลานแล้ว เขาก็มีแนวโน้มที่จะทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ เพื่อช่วยให้โจหยวนได้รับสมบัติในซากปรักหักพัง ท่านชายน้อย ตอนนี้เราไม่สามารถอยู่ที่มณฑลชางหลางได้อีกต่อไปแล้ว ไม่เช่นนั้น เราคงตกอยู่ภายใต้การเฝ้าดูของเว่ยชางหลางอย่างแน่นอน ชี้ห่าวกัดฟัน ดวงตาเต็มไปด้วยความเย็นชา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความชั่วร้ายขณะที่เขาสาปแช่ง เว่ยชางหลาน เนื่องจากเจ้าปรารถนาที่แสวงหาความตาย ข้าจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง หลังจากด่าทอด้วยเสียงต่ำ เขาก็พูดอย่างเด็ดขาดว่า ไปกันเถอะ เราจะออกจากมณฑลชางหลาง จวนฉีจะต้องได้เมล็ดพืชวิญญาณไฟมา หากเว่ยชางหลางกล้าจะช่วยโจหยวน ข้าจะบอกกับเขาว่า เขาไม่ได้สำคัญอย่างที่เขาคิดในสายตาของจวนฉี ขณะที่เขาเดินออกจากประตู สายตาอันมืดมิดก็จ้องมองไปยังบ้านพักของแม่ทัพเว่ย ขณะที่นิ้วของเขากำแน่น โจหยวน อย่าคิดว่าเจ้าชนะเพราะเว่ยช้างหลางได้ช่วยเหลือเจ้า หากเจ้ากล้าเข้าไปในธนาธมินแล้วก็ ข้ารับรองได้ว่าเจ้าจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย เมล็ดพืชวิญญาณไฟ จะต้องเป็นของข้า หากเจ้ากล้าคิดจะแย่งชิงมันไป ทาราธมินก็จะเป็นหลุมศพของเจ้า เอาละครับ ก็เป็นอันจบในบทที่ 39 เรียบร้อยแล้วนะครับแหม และแล้วโจหยวนก็โชว์เทพไปหนึ่งที เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ